ครับถ้าถามถึงความรู้สึกนะครับก็แน่นอนครับว่าเป็นรางวัลที่สร้างความภาคภูมิใจนะครับให้กับผมนะครับแล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานต้นสังกัดด้วยนะครับ ซึ่งหลักเกณฑ์ในการตัดสินนะครับเนื่องจาก ในครุสภาเนี่ยนะครับเขาก็จะมีรางวัลนะครับที่สร้างขวัญและกำลังใจแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเป็นต้นแบบที่ดีนะครับให้กับครูหรือผู้สอนนะครับสำหรับในรางวัลในครั้งนี้นะครับก็จะคัดเลือกจากครูผู้สอนภาษาไทยดีเด่นนะครับในระดับจังหวัดนะครับ จังหวัดละ3คนนะครับเพื่อที่จะเข้าไปนะครับในรอบสุดท้ายคือรอบระดับประเทศนะครับเพื่อที่จะคัดเลือกให้เหลือเพียง50คนนะครับที่จะรับรางวัลนะฮะแต่ก็จะมีการ ได้รับรางวัลในระดับจังหวัดแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังไปต่อในระดับประเทศต่อไปนะครับ ถ้าเราพูดถึงนะครับมุมมองของภาษาไทยเนี่ยนะฮะในยุคที่ผมเพิ่งเข้ามานะครับได้รับบทบาทเป็นผู้สอนเนี่ยกับในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องถือว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตามที่เราเรียกกันว่ายุคโลกาภิวัตน์ไปค่อนข้างเยอะนะครับ ในยุคนั้นนะครับที่ตัดสินใจเข้ามาเป็นครูสอนภาษาไทยเนี่ยนะครับอาจจะต้อง บอกว่าเนื่องด้วยนะครับครอบครัว นะครับซึ่งคุณพ่อเนี่ยรับราชการครูอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีคุณอานะครับคุณนาก็ส่วนใหญ่เป็นคุณครูที่สอนภาษาไทยฉะนั้นเราก็จะค่อนข้างจะมีความใกล้ชิดนะครับแล้วก็อาจจะซึมซับในเรื่องของภาษาไทยมาด้วยนะครับประกอบกับนะครับเราก็มาค้นหาตัวเองนะครับว่าเราชอบทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับภาษาไทยนะครับมาตั้งแต่ระดับชั้นประถมมัธยมนะครับแล้วก็ในระดับมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือได้รับโอกาสนะครับที่ต้องขอขอบพระคุณนะครับคณาจารย์มากๆเลยนะครับในภาควิชาซึ่งในปัจจุบันคณาจารย์เหล่านี้ก็ยังสอนอยู่ในภาควิชานะครับที่ให้โอกาสนะครับผมเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของภาควิชาภาษาไทยเพื่อมาร่วมกันสร้างนะครับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับที่จะเข้ามาเรียนนะครับซึ่งทั้งสองส่วนนี้ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากเลยนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยมีจุดนี้อยู่แล้วก็มาถึงในปัจจุบันนี้นะครับ แน่นอนครับว่า เราซึ่งผ่านนะครับยุคนะครับมา ก็มีทั้งยุคเก่านะครับในอดีตกับในยุคปัจจุบันที่เราก็เข้าใจกันนะครับหรือว่าค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับเช่นในเรื่องของออนไลน์หรือว่าสื่อต่างๆที่มีอิทธิพลต่อสังคมนะครับฉะนั้นการเลือกใช้ภาษาไทยเนี่ยนะครับที่เราจำเป็นจะต้อง ให้คำแนะนำนะครับหรือสอนเนี่ยนะฮะกับ ผู้เรียนรุ่นใหม่ๆเนี่ยย่อมมีความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากภาษาไทยของเราเนี่ยเป็นภาษาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะนะฮะแล้วก็เป็นภาษาที่บ่งบอกถึงตัวตนแล้วก็วัฒนธรรมที่สั่งสมกันมาช้านานเนี่ยความถูกต้องความเหมาะสมหรือนะครับในเรื่องของหลักภาษาต่างๆเนี่ยก็ยังคงความเข้มข้นนะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องมาปรับประยุกต์ใช้นะครับดูนะครับบริบทของสังคมนะครับอย่างเช่นในตอนนี้เนี่ยเราจะได้ยินคำว่าเราต้องมีการสร้างคอนเทนต์นะครับซึ่งอย่างไรก็ตามก็ยังเป็นต้องใช้ภาษาเพียงแต่ว่ามันสามารถจะเผยแพร่ออกไปได้รวดเร็วนะครับแล้วก็มีปฏิกิริยาตอบกลับนะครับหรือว่าศัพท์บอกว่ามี feedback กลับมาได้อย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับฉะนั้นการใช้ภาษาเนี่ยนะครับหรือว่าสอนให้กับผู้เรียนเนี่ยใช้ภาษาย่อมที่จะต้อง มีการปรับเปลี่ยนนะครับหรือว่าปรับตัวตามนะครับบริบทของสังคม ส่วนตัวแล้วนะครับนอกจากจะเป็นผู้สอนนะครับก็ยังทำหน้าที่ส่วนหนึ่งนะครับที่ร่วมกันพัฒนานิสิตนะครับในเรื่องของการใช้ทักษะภาษาไทยนะครับโดยทางภาควิชานะครับแล้วก็โดยผมเนี่ยนะครับก็จะ เป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันนะครับแล้วก็ มีการ ส่งนิสิตนะครับหรือคัดเลือกนิสิตเนี่ยนะครับเข้าร่วมประกวดก็ดีนะครับหรือว่าผลิตงานสร้างสรรค์ต่างๆนะครับเพื่อให้ มีผลผลิตเนี่ยออกสู่สังคมนะครับ หลายๆ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็มีทั้งได้รับรางวัลบ้างนะครับหรือว่าได้เข้าร่วมเพื่อหาประสบการณ์บ้างนะครับซึ่งส่วนนี้นะครับทางภาควิชานะครับแล้วก็คณาจารย์ทุกๆคนเนี่ยก็พร้อมนะครับแล้วก็รวมทั้งตัวของผมด้วยเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันนิสิตตรงนี้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับเมื่อเรามีประสบการณ์หรือเราก้าวขั้นขึ้นบันไดขั้นแรกแล้วเนี่ยนะครับขั้นต่อไปเนี่ยเราก็สามารถจะใช้ประสบการณ์เนี่ยมาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงได้ในรุ่นต่อๆไปนะครับ ภาษาไทยเนี่ยนะครับ ถามว่ายังมีความจำเป็นไหมนะฮะหลายคนเนี่ยนะครับ คงมีคำตอบอยู่ในใจนะครับแต่ในฐานะที่เป็นครูสอนภาษาไทยแล้วก็คร่ำวอดอยู่กับวงการภาษาไทยมาระยะหนึ่งเลยนะครับ ตราบใดก็ตามนะครับที่เรายังคงใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ยังคงใช้ภาษาไทยในการสื่อสารนะครับผมก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับ ได้มองเห็นความสำคัญของภาษาไทยแต่ ภาษาเนี่ยมันไม่หยุดอยู่กับที่นะครับมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ปรับไปตามบริบทของสังคมเราอาจจะต้องเปิดใจยอมรับนะครับในเรื่องของการใช้ภาษา ของผู้ใช้นะครับในยุคใหม่ๆนะครับแต่เราก็ยังต้องไม่ลืมนะครับว่าเรายังคงมีเอกลักษณ์ที่สวยงามแล้วก็มีความชัดเจนในความเป็นไทยของเรานะครับในสุดท้ายนี้นะครับก็ ในรางวัลนี้ที่ได้รับมานะครับ ผมก็ต้องขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่ ได้มอบโอกาสที่ดีนะครับ แล้วก็มองเห็นศักยภาพนะครับ ในการส่งผมเป็นตัวแทนนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นภาควิชานะครับ หรือว่าคณะนะครับ แล้วก็คณะกรรมการต่างๆ จาก ศึกษาธิการจังหวัดนะครับ แล้วก็มารอรุ้นนะครับในระดับประเทศนะครับในเร็วๆนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ คลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้เผยแพร่ออกไปก็ต้องขอบคุณนะครับ น้องๆนะครับจากสถานีวิทยุกระจายเสียงนะครับมน FM นะครับทุกๆคนนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ อนุรักษ์แล้วก็รักภาษาไทยเพิ่มขึ้นนะครับ